สวัสดีครับผมก๊อฟตะวันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวนะครับรถ ดี บี แอล XLT นะครับคันนี้นะครับแปลงหน้ามาเรียบร้อยนะครับ แปลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับ ตีตัวรถออกมาแบบนี้นะครับ สายไฟ Mustang นะครับผมไฟเลี้ยวสามสเต็ปนะครับ มีบูอายมีวงแหวนครบนะครับ เดี๋ยวไลท์ตัว C ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัว Max นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแม็กเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับแม็กดาวขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางโอตานินะครับ ขนาด สามสิบสาม นะครับ คูณ สิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ ใส่ตัวนี้นะครับ ยางเป็นมัตเทลานนะครับผม ด้านข้างนะครับ ก็แต่งตามสเต็ปตามโปรเลยนะครับ ผมมีตัวตัวเบ้าเบ้ามือจับนะครับ กันรอยนะครับชุดกันศาสตร์แต่งมานะครับ ตัวแม็ก เข้ามาตัวนี้นะครับผม ยี่สิบ เหมือนกันทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ รูปตัว C นะครับ โคมเป็นรมดำมาด้วย นะครับผม เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวโปรรถสวยๆนะครับ ดี บี แอล XLT นะครับ ถ้าสนใจก็ทักเพจกันมาได้นะครับผม วันนี้ก็จะมีอีกหลายคันนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ นะฮะ กระจังหน้า นะครับ ดูรอบตัวรถครับ สวยๆคันนี้นะครับ แปลงเรียบร้อยครับ ดี บี แอล XLT ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ